ไก่อะไรนะ
เขานิ้วกลาง
นั่นกูดกินไก่นิ้วกลางเก๋ไปแล้วเหรอฮะ
ฮะ
โอ้โหนั่นไก่นิ้วกลางของฉันนะนั่นมันเป็นไก่นิ้วกลางของฉัน
อืม อืม
อย่าทำไก่นิ้วกลางของฉันเลย
อืม อืมอืมขาดแล้ว
<laughs>
แม่อุณตาเก๋ด้วยเก๋เลยกูจะดีครับ
กินเนื้ออ้าว ร้อนหรือเปล่าไม่ร้อน
อร่อยแบบกรอบ
ฮะ
อร่อยแบบกรอบ
อร่อยแบบไหนนะ
อร่อยแบบกรอบอ่ะ
<laughs>
ไปช่วยไปเติมน้ำหน่อยครับ
อะไรนะ
ช่วยไปเติมน้ำหน่อยครับ กูอยากกินหนัง
จะเอากี่ชิ้น
สี่ สิบ
นั่นสอง
หนึ่ง
สองชิ้นพอไหม
พอ
บอกแม่โอนตังมาด้วย
แม่เอาตามาด้วยแม่เอาตาโตเล่นแสงงงงงง
ไม่อิ่มเหรอ
งง
จะกินอีกเหรอ
ไม่อีก อีกอีก
เอาอะไร
เอาสะโพก
เอาน่องด้วยไหม
เอาน่องเอาสะ เอาน่องอย่างเดียว